สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเข้าเชียงรายนะครับ ก็เลยถ่ายบรรยากาศตั้งแต่ ด่านกิ่วทับยั้งนี่เลยนะครับด่านตำรวจนี่แหละนะครับ ไปถึงในเชียงรายเลยนะครับ ไปถึงที่ทำงานผมนั่นแหละนะครับ อันนี้เขาว่าประตูเมืองทับยั้งนะครับ เมืองทับยั้ง นี่บรรยากาศครับ จะมีตำรวจดูแลความปลอดภัยนะครับ นี่ตอน ทุกทุกตอนแล้วว่าเป็นเป็นเวงเวงกันเนาะนะครับ นี่บรรยากาศตอนเช้าเจ็ดโมงนะสิบสามนาทีนะครับ อากาศเชียงรายหนาวแล้วนะครับ เย็นขนาดเลย นะครับ ตอนนี้ใครจะมาเชียงรายนี่ ตอนเช้าตอนกลางคืนเนี่ยต้องเดี๋ยวนี้เริ่มต้องเริ่มใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะครับ บางๆอ่ะ เสื้อกันหนาวแบบคลุมอ่ะ อาจจะมาถึงขั้นแบบ หนาวแต่หนาวว่าเตือนะครับ ตอนนี้มีร้านดังนะครับร้าน อา อาหารร้านคาเฟ่ตอนนี้นะครับ นี่ ร้านอย่างก็จำได้นะ ผมไปร้านสะดูเหมาะขนาดเลย ตอนนี้ก็มีเก้าหนึ่งสี่นะครับสายวิทยุนะครับ ตอนนี้ผมมี จัดอยู่ก่อนนะครับ สถานวิทยุกองทัพบกนี่เก้าหนึ่งสี่ เดี๋ยวบรรยากาศตอนเช้านี่โคตรงามเลยครับทุกคน เย็นสบาย ส่วนมากนี่เป็นคนจะถ่ายบรรยากาศตั้งแต่เชียงรายไปเชียงแสนไม่สายอย่างกันเนาะ แต่ตอนนี้ผมต้องขึ้นมาเชียงเชียงรายพังละนะครับ ไอเห็นด้านหนึ่งเนี่ย แล้วแต่เพื่อนๆนะอยากให้ผมไปถ่ายตั้งไหนนะก็ เห็นทักทายไปกันนะ อย่างที่บอกเสมอนะฮะคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เนี่ย ผมก็จะจดจดไว้จดจำไว้แล้วก็ วันไหนได้ไปผมก็ได้ถ่ายบรรยากาศนะครับ น่าจะเขาบอกว่ามันแบบมี เอ่อ เปิดเปิดดีมาติดตามนะครับว่าเออ ชอบคลิปนี้ที่เอ่อเพจนี้ขนาดเลย อ่าซึ่งได้ขับรถเอวบรรยากาศหลายๆตีหลายตาในหู้ในหันกันไอ้นี่เออ <laughs> เพราะว่าเพจอื่นอาจคงบ่ได้ถ่ายอย่างผมเนาะ <laughs> แต่ผมถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะครับ แล้วผมก็อย่าเน้นคุณภาพ ภาพตัวผมเล่นเน้น สี่ เค ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่เวลาอัปโหลดลงในในเพจ ก็จะได้แค่ เอช ดี นะครับ แต่ถ้า ลง YouTube ก็ได้ <coughs> สี่ เค หกสิบ เฟรมเลย เพราะว่าผมจะถ่ายบรรยากาศ <coughs> ทุกตีนี่นะ สี่ เค หกสิบ เฟรมเท่านั้นเลยนะครับ เพื่อจะถ่ายบรรยากาศให้ เปิ่นๆไปแม่พี่น้องให้ได้ดูกัน นะครับ ดูบรรยากาศบ้านเฮาเนาะนะครับ ขับรถง่ายๆครับ เส้นทางไหนเป็นได้พ่อง หมู่บ้านเมื่อก่อนตอนนี้ยังมีอยู่เนี่ยบางคนก็โอ้เปลี่ยนไปหมดละ แต่มันก็ม่วนอย่างไหนเวลาผมทายนะ ม่วนคือ ผมไม่เปื่อนอู้ ได้อู้ทักทายเปื่อนเปื่อนในตัวอะเออเนาะ มันดูนี่มันดูอาจจะมาได้ไล่สดถามเปื่อนๆแล้วแต่มันได้อู้ด้วยกันนะครับ อธิบาย มันมีเปิดลมทางด้วยกันนะครับ และบางครั้งผมก็ได้นึกย้อนนะ บรรยากาศตอนเจ้านะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาจะเข้า ผ่านเขาว่าผ่านเนาะ หน้า มหาวิทยาลัย มอแม่ฟ้าหลวงนะครับ มหาลัยชื่อดัง นะ จังหวัดเชียงราย อ่าแล้วในภาคเหนือตัวนะครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านสันต้นกอกนะครับ อากาศเย็นแต่ แถวนี้เนี่ยดังๆแบบก็คือมหาลัยนั่นแหละ นะครับ แล้วก็ กาดหน้าหมอนะครับกาดหน้าหมอ โรงแรมก็เป็นภูฟ้าวารีนะทางขวาเนี่ยทางขวา เคยมาจัดอบรมหลายๆอย่างนะอบรมแต่นั้นแต่นี่นะครับ นี่คือกาด อ่า ในหมอเขาเรียกว่ากาดแม่ฟ้าหลวงอะนะฮะ เพราะว่าเป็นหน้ามอแล้วอะเนาะเมื่อก่อนไอเป็นหมู่บ้านเมื่อก่อนมันจะมีแบบอี้นะ นะมันมันแปลงมหาลัยใหม่กับตึกรางก็ขึ้นมาเป็น เอ่อ พุดๆแหละ <laughs> ขึ้นมาเยอะนะครับ นี่ โรงเรียนห้วยโพนะครับตรงข้ามเลยนะ อันนี้ปีสาวผมครับ เป็นผอ.ตรงเนี้ย เอ้ย หน้าหมอก็รถบังเห็นละ นะครับอันนี้คือเขาเลี้ยว เลี้ยวอย่างเหรอเลี้ยวซ้ายเนี่ย ก็จะเข้า มหาลัยแม่ฟ้าหลวง นะครับ ไปต่อนะครับทุกคนนะ เออไม่หันมาไล่สักหาอะไรสักมาปากทางครับ นำไปยาหกได้ทายมาแล้วเนาะ นะครับเปิดรถสิบล้อบัง นะครับ ติดตั้งนี่ก็ รถเยอะหน่อยนะครับ เส้นทางนี้ครับสะดวกสบายครับทุกคนครับ เดินทางสะดวกสบาย เดี๋ยวผมมาเส้นทางนี้แล้วกันนะ นะครับ เส้นทางแยกนี่ครับ เข้าในเมืองโอ้แสงแดดขนาดนั้นแดดตอนเจ้านะครับ ตอนนี้ผมได้ถ่ายมาแล้วนะครับ ผมเอาเอาแต่ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เข้าเชียงรายแล้วก็ตึกที่เนี้ย ตึกแถวโซน แยกใบพัดตะวันออกเนี่ยนะครับ เพราะว่าเคยถ่ายเส้นนี้แหละนะครับ ก็ถ้ามาถ่ายก็มาตั้งกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เจ้านี่นะครับถ่ายบรรยากาศตอนเจ้าให้ทุกคนได้ดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเห็นแยกแยกบนแล้วก็ ยอดพระธาตุอันนี้คือพระธาตุ ในมอเลยครับ พระธาตุในมอเลย นี่คือเส้นทางไปบายพาสตะวันตกซึ่งเมื่อก่อนแบบนี้แหละนะครับ แต่ก็ ตอนนี้มี อ่า โอเคเอาวันนี้แล้วกันที่น่าจะไปไหนก็จะถ่ายบรรยากาศให้เปิดๆให้ดูครับเนอร์ คลิปนี้แค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม